สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตานะจ๊ะนี่ข้าวเช้าของวันอาทิตย์ที่ เออสามนะจ๊ะนี่มาจ้ะเมนูมีอะไรดึงเนาะเช้านี่
มีอะไรคะน้องแก้ม
ผักต้มค่ะ พริกน้ำพริกกระปลากระป๋องค่ะ
ปลากระป๋องลูก
หมู
ไม่รู้จัก
ทอดหมูทอดค่ะ
เพื่อนกันนี่ ไม่รู้จัก
มา
มากิน
เพื่อน
จ้า
ข้าวกับน้องแก้มนะจ้
กันเหรอ
มาจ้าเช้านี้เด้อจ้ะนี่มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะนี่เดี๋ยววันนี้
า
เออ
มีภารกิจรักสำคัญกันเด้อจ้ะนี่มาจ้า
พี่ยามอง
ยกไปเลยอย่าป้า
เอาช้อนมาอีกค่ะลูก
เลย เออ ใส่ไปเลยคนเวลาเดี๋ยวจะจมนะ
สวัสดีจ้า มากินข้าวเช้ากับพี่โยด้วยจ้ะนี่ วันนี้แม่ก็น้องแน่ก็จะไปช่วย เอ่อ หั่นผักหั่นอะไรงาน
แต่งค่ะ
งานแต่งนะจ๊ะบางทีพี่โยก็จะตามไปได้ด้วยจ้ะ
<laughs> เราจะหั่นหมูหรือว่าวันนี้เขาเขาหั่นหมู หมูตัวหนึ่ง โอ้
นะ
หน้าแม่กระโดดลงมาอีกสงสัยกลัวแม่หิวเดี๋ยวนี้นะ นิ้งยิบหมูแม่ดูแม่ทายาหมอง ยาหมองอันเอฟซีตรงมาหายเด้อจ้ะทาก็ดีเด้อจ้ะนี่ น้องแน่นเอาไปทาก็เชื่องว่าหายปวดดีเลย ของแม่รีเกือบหมดกับปุ๊กเลย
เป็นยามองของพี่อ้อย
น้องเกณฑ์ชวนปะดิกินนั่นไม่ล่ะนะกินข้าวได้ก็ปะอ้วนได้นะ
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
ทุกคนทุกคนเลยนะจ้าหลังอย่างเลย
มีไก่เสียง
กระเทียมแบบเนี้ยโอ้ยกินไปตัวกระเทียมมันรักษาโรคได้แต่ไม่รู้
กินไปแล้ว
เมนูเช้าไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะกินผักต้ม
กินไปแล้วอันนี้
น้ำพริกผักปกติธรรมดานี่แหละจ้ะ
กินผักมาไล่นั่นแหละเขา นั่นหมดเลย
เอาหมดหมอแล้ว
นั่นดิ ถ้ากินเขาก็น้ำพริกมาได้ก็
วันนี้เรากินน้ำพริก
เออเก่งเก่ง อันพริกเดี๋ยวนี้แบบปุ๊กนึง
จ้ะ เดี๋ยวจะเอา
เผ็ดดอกเผ็ดดอก
เอา
อืม อืมเผ็ดดอกเนี่ย
อันนี้พวกอะไรนี่เลย
เด้งด่าเลยนี่ดูนี่
วันนี้น้องแนนกับน้องแก้มก็ไม่ได้ไปดูพ่อเลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวให้ทางย่ากับน้องต้นกล้าไปกันนะจ๊ะ ว่าเมื่อวานพี่โยพาไปแล้ว วันนี้ก็น่าจะเป็นทางคิวของแม่ย่าน้องแนนแล้วก็น้องต้นกล้าเลยจ้ะเพราะว่าน้องต้นกล้าไปอยู่บ้านย่านะจ๊ะวันนี้
ไป ปวด เขาตีจุดนี้ไม่เคยได้ดีหรอกมันเป็นไงกันดำดำดำได้ ถึงเกลือปนเยอะ หอมจากนั้นเมื่อไหร่นี่ เก่าคือจังอ่ะ ตุ่นหอมเขาเนี่ย
ว่าไปทำงานหนักจางเลยอย่าเหยียบพักนะ
โอ้
หวังไปหลักจาง แม่น้ำมันให้แม่นี่
แต่เช้าวันพระแมรี่ก็ไปวัดแต่เช้าเลยจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวรีบไป วัดแต่เจ้าเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะจ๊ะเด้อวันผ่าจากวันนี้เลยไม่ดีก็ไปแต่เช้าเลย ให้ เอฟ ซี ได้บุญกับแมรี่จ้าทุกคนทุกคนจ้ะ
น้ำมันน้ำมันให้แม่
อืม ไหนเนาะ
วันนี้ไปต้อยหมูก็อย่าแบบว่าทำเหมือนในคลิปที่เขาว่าเด้อ ต้อยหมูแล้วมี หมูติดมีดอะไรมาอย่างนี้
ลืมมามีดมา ลืมมามา
ได้เลย
ยิ้มเป็นกันนะ อืม
หนูทำให้แม่
หมา
แม่กิน
คำหน่อยโผดไม่กินหรอกแม่ไม่ชอบ
อืม
แม่ชอบคำใหญ่ๆอืม
ไม่ดีเลย
ทำหน่อยมันก็หายไปหมดเลย โอ้ยผักโพดนั่นน่ะก็
แม่กินเขาบอกว่าเนี่ย
ผักโพด
มันบอกอยากจะเข้ามาใหญ่จะทำเลย
อืม กินคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆ
แล้วทำไมไม่ลองกิน อร่อยนะ
กินกันแหละนั่นแหละเมื่อกี้มันคำหน่อยกินแหละ
ลองซื้อกินนะ อืม อ๋ออ๋ออร่อยนะ
บอกแล้ว
อร่อยนะ เดี๋ยวจุ๊บหน่อย
อืม ไปจุ๊บแต่หนำจ้ะ
น้ำพริกนี่ก็เป็นน้ำพริกผัดปลากระป๋องด้วยจ้ะ
อือ ถึงควายเด้อ
เอานี่หนูช่วยก็จะไม่หมด
ก็เท่าไหร่
อืมถ้าไม่มีหนูช่วยก็กินไม่หมดใช่ไหม
หรอ
อืม เพราะว่าเนื้อยิบเอาคืนเลยนี่
คุกแดงๆเลย
กินผักกวางตุ้งนี่นะลูก
ไหนโชว์ เอฟ ซี รุ่นหนูกินพริกอ่ะ
จะได้ทราบก่อนอืม นี่ค่ะน้องแก้มกินบอกไงแต่แข้งไปหลายจะเห็นนี่ยังกันนะเออน่ะ นี่เด้อจ้าน้องแก้มเจ้าว่างั้น
ชอบกินน้ำพริกปลาเป๋า
อืม เอฟซีจมแบบน้องแก้มกินเผ็ดกิน
น้องนิ้งน่าจะเอาน้ำพริกปลาหม่อมเบ้ยทำ
คิดแต่หม่อมหมดใส่แจ๊กคนนั้นนะ หม่อมไปไหนน้องคือไม่เห็นหลักแต่บ้านนี่นะนี่นะ
เที่ยวไหนแต่เมื่อวาน มาเลย
ไปเที่ยวทำไมรถจียังจอดอยู่เอารถไหนไป
ไปก็กลุ่มเข้าหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวเราทำไมจีมาจอดรถอยู่นี่แล้ว
ก็อยู่บ้านก็
นี่เอาทำไมคือขายกุญแจทางโหนกดิ
เปิดข้างหลัง
โอ้
เอาหมอมปิดไป มา
โอ้โอ้ พ่อแม่เห็นรถจอดอยู่ทำไมทางหน้าบ้านยังขายกุญแจเนาะแบบ
เอามาอยู่งานแต่งหลานนี่ต้อง
เรายังบอกทำไมคือยังไม่มา
เขานั่นมาได้พรุ่งนี้ใช่ไหม
อืมว่ากันไหน
น่าจะมาวันนี้เลย
แล้วไปเที่ยวไหน อือหือ
ไม่นั่ง
<laughs> พอแล้วลูกเพลงพอแล้ว
วันนี้เหมือนน้ำตา
เราไปตักแล้วมามาค่าช่วยไว้นี่
อันนี้ก็เป็นฝีมือน้องแน่นะจ๊ะไอ้ฝีมือน้องนิ้งจ้ะบอกผิด
น้องแน่นมากินจากมัน
เป็นไอ้เมนูเช้าก็เป็นฝีมือของน้องนิ้งแต่ว่านี่น้องนิ้งหยุดงานจ้ะ
น้องแก้มกินน้ำพริกมดสวยเลย มดยอนน้องแก้มเลย
เด็กเมื่อเดียวน้องเตรียมช่วยกินทีเดียว สาวแดงกว่าเจลี่อีกเว้ย
อร่อยไหม
เอาตรง
เป็นวัดเนี่ย
หนูแกมะเขือแม่ไม่กินหรอกมะเขืออร่อยนะหนูไม่ชอบเลยค่ะ
ของมีแตงเห็นไหมของน้องแตง ไม่มีแตงลืมซื้อมาให้
เองไงต้องซื้อของแต่ยายนั่นนะลูกอย่างนี้แต่ว่าเองไม่ไปกินไม่ทัน
ฟัง
อืม ของยำจงจำเดี๋ยว
อืม
อันนั้นในนั้นในนั้นแดงเดี๋ยวยัง
แก
เตาอยู่นั่นน่ะ โอ้ กินเก่งจังเลย
อยากบะ
ต้องกินหอมเลยจะได้ว่า
เออมันโยนอ่ะ
เออเอาเนื้อโยนเอา
มดแค่นี้มันพริกปลาปอก
หนังไป
ยังเหรอ
ไปน่ะ
ไปเช็คจะกินน้ำพริกปลาป๋องเพิ่ม
หึ
ไปเช็คจะกินน้ำพริกปลาป๋องเพิ่ม
อืม
หนูอยากกินยาหรือไม่นะ
อืมบอกเขาเจ๊
อ่ะเนี่ยเนี่ยไอ้พารานี่รักษาได้ทุกโรคจริงเลยนี่แม่ ปวดหัวกับพาราเป็นไข้กับพารา
อะไรก็บ้าล่ะ
ปวดขากับพารา กินได้
ไม่ได้แบบนี้ล่ะ
ยายไม่อยากกินยา ยายไม่ค่อยชอบกินยา พริกมาถ้วยที่สองแล้วเด้อจันน่ะถ้วยน่ะก็เกือบเต็มถ้วยครึ่งถ้วยเลย
บ้านเราจะมาลองไว้แล้ว วัดล้างก็ผ่าละ
ก็รู้ว่ามันน่ะก็หนูก็ไปหยิบมาจากอันนี้ตัวมันเลย
เออมาลองพริกหนึ่งหรือว่าน้ำกินแต่ละพริกดีกว่า
มันมันไม่ทำให้อ้วนดอก
หนูไม่ชอบ
ของอ้วนอ่ะคือแป้งน้ำตาล
หนูไม่ชอบเพราะว่า
อืม แล้วแต่
มัน
แล้วแต่
มันหมูมันไปไหลไขมันเร็วในตัวของ
หนูปวดลุกแล้วมันปวดหัว
ยายตอนเป็นเด็กหน่อยเท่าหนูนี่กินเตาก็น้ำมันหมูเด้อ
ตั้งน้ำไว้ลืมไปอยู่ จะมันไหน
ลวกผักกระอม
อุ้ยของโปรดใครเนาะ
ของป้าเองจ้ะ
เอ้ย ไม่รอด
นิ้งเอาแก้วไอ้สเตนเลสนั่นนี่ตักน้ำมาให้แม่เจ็บ
ไหน
นี่นะ ง่วมจะตาตู่ตรงตู่ตักมาให้แม่เจ็บนะนั่นเลย
พอไปเอาน้ำไปขวดอะไรนะ ถึงให้กินน้ำเย็นจบปะ
เอาส่วน เอาส่วน
เดี๋ยวป้าเอาให้
อ้าวคือเอาให้
อ่ะ
ดีนะโมไม่แห้งก่อน นี่นะลูกขึ้นมาตั้ง จัง
อันนี้พักก็มาเพิ่มอีกด้วยฉัน
อุ้ย แม่แดงเถอะหรอ
แบบให้แบบ
อืม แดงเกือกเลย
กินน้ำพริกกับพักนี่ต้องม้วนคำใหญ่ๆนะจ๊ะ
พอจักเข้าไปเขาล่วงออกมาเลยนะคะเออผิด
เฮ้ย บับบับ เออ
น้องแก้มชอบพักตะอุ้มเนี่ย
เด็ดแรงๆเลย
เออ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 
วันดี
ไม่หนูไม่ชอบกินแบบมวน
ๆอืม
เอาเลยจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะขอพา
อื
เอฟ
ม
ซี มานั่งดูพี่โยก็ครอบครัวที่ว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวกันนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ส วัสดีจ้า
สวัสดีจ้า